หลอดมันแตก
เดี๋ยวเราดูมันจะเป็นสีแดงนะ สีแดงจะเหมือนมากเลย จะเหมือนพลุมากเลย ถ้าสีแดงจะเป็นไฟพลุ สวยมาก ยิ่งใหญ่อลังการ นี่เริ่มแล้วนะ เริ่มแล้วนะ
นี่เหรอ
เดี๋ยวรอให้มันไฟแสงสีมันดับให้หมดก่อน นี่เห็นไหม สวยไหม
สวย
เออ เดี๋ยวมันจะมีสีเขียว สีเขียวพุ่งขึ้นมาแล้วสีฟ้าด้วย มันจะเหมือนพลุมากเลย ดูดิ
สวยมาก
ว้าว วุ้มเลย โอ้ สวย แล้วมีสีฟ้าขึ้นมาอีก สีฟ้าก็สวย สีฟ้าสีแดงสลับกันสีเขียว ดูดิ พลุ ไฟพลุ ไฟพลุ
มันจะวนไปวนมาแบบนี้เหรอ
ใช่ครับ พ่อตั้งออโตเมติกไว้
โอเค ออโตเมติกคืออะไร
หนึ่งเดียวในจังหวัดอำนาจเจริญ